ปีใหม่ไทยเนี่ยนะ ให้เราเนี่ยนะ รู้เลยว่าของขวัญพิเศษจากอาจารย์ในปีนี้นะ คือแผ่นยันต์ปลดหนี้มีทรัพย์แผ่นนี้นะแผ่นยันต์ปลดหนี้มีทรัพย์นี่ตั้งใจทำขึ้นมาแจกฟรีนะไม่มีการไปเก็บค่าส่งไม่มีมูลค่าไม่ต้องมาเสียเงินบูชานะอาจารย์เนี่ยให้ลงชื่อไว้เลยใครที่อยากได้อาจารย์จะแจกตลอดหนึ่งเดือนเลยนะตั้งแต่สิบหกเมษายนไปจนถึงสิบห้าพฤษภาคมวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันไหว้ครูของมหามนตรานะมารับเองนะกับมือของอาจารย์เลยที่นครปฐมนะใครได้ไปแล้วย้ำอีกทีหนึ่งแผ่นยันต์ปลดหนี้มีทรัพย์นะเอาใส่ไว้หลังโทรศัพท์แบบนี้ใส่ไว้ในเคสก็ได้หรือจะเอาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยนะกระเป๋าสตางค์ของเราจะมีใบไหนจะมีกี่ใบเอาใส่เข้าไว้นะก็หนึ่งคนนะก็จะได้หนึ่งใบใครที่มารับเองนะเตรียมลงชื่อไว้เลยใครมารับเองไม่ได้เนี่ยเวลาบูชาวัตถุมงคลอะไรใช่ไหมอาจารย์ให้แอดมินเขาจัดส่งไปพร้อมกับวัตถุมงคลนั้นขอให้ทุกคนได้ปลดหนี้ได้มีทรัพย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันในปีนี้